เอาแล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Path of Titans กันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมจะลองไปเล่นเป็น map Panjura ดูนะครับผม ก็เป็น map อันที่1เลยนะ แล้วก็ map ที่2เป็น map กอนวา คือผมชอบเล่น map กอนวามาก เพราะว่ามันดู สวยดีแล้วก็สดใสนะ มันดูเป็นธรรมชาติที่แบบสดใสอ่ะ ผมก็เลยชอบเล่น map กอนวา แต่ว่าในวันนี้ผมจะลองไปเล่นเป็น map Panjura ดูนะ สีมันก็จะออกแบบเทาๆนิดหนึ่งนะ ไม่ได้เล่นนานนะ จะลองไปลุยกันเลยดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นเดดเพโตกันเลย คือเดดเพโตผมตายไป 2-3 รอบแล้ว ตัวเด็กลงเลยเนี่ย วันนี้จะไปฟาร์มน้องเดดเพโตให้โตเต็มนะ แล้วก็ไปลุยกัน โอเค ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงสักทีนะ เป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่ เฮ้ย ตรงนั้น เหมือนจะมีตัวอยู่ คือตรงนั้นเป็นจุดเหมือนเป็นจุด PVP นะ ชอบมีตัวมารวมกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วก็ฆ่ากันตายอ่ะ <laughs> คือถ้าใครมาคนเดียวไม่สมควรที่จะไปตรงนั้นนะ ถ้าไปนี่โดนลุมกระทืบแน่นอน เพราะว่าพวกเขาชอบมาอยู่กันเป็นฝูงเนาะ คือพวกเขามีตี้มีเพื่อนนะ คือเราไปคนเดียวเราก็โดนลุมตาย สู้ยังไงก็สู้ไม่ไหวนะ คือห้ามไปกันเลยดีกว่านะตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมก็จะไปทำ quest อยู่ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มันชื่ออะไรแล้วผมก็ไม่รู้แล้วนะ ลืมแล้วไม่ได้เล่นนาน อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ จำได้ละ ตรงนี้มัน ยังโคบนี่หว่า ใช่ใช่ ตรงนี้มันยังโคบ คือตรงนี้ก็เดือดอยู่นะ แต่ก็พอเล่นได้นะ ผมก็จะมาทำ quest แถวนี้กันนะ โอเค เฮ้ย เหมือนข้างหน้าเหมือนจะมีตัวทำ quest อยู่อะ ตรงนั้นเหมือนจะเป็นตัวอะไรทำ quest อยู่วะเนี่ย เฮ้ย ในน้ำมีตัวด้วย <laughs> เดี๋ยวต้องออกห่างจากน้ำนิดนึง เราจะพัก stamina ตรงนี้ก่อน โอเค พักตรงนี้น่าจะได้อยู่ ไม่น่ามีตัวมาฆ่าเราหรอกมั้ง เฮ้ย ตรงนั้นมีตัวมาว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย นอนพักตรงนี้ก่อน นั่นน่ะ ตัวอะไรวะนะ <laughs> มันไปดูอะไรวะ โอเค พัก stamina เต็มละ ต้องไปหาทำ quest ก่อนนะ ไม่รู้ว่าเราจะโดนล่าหรือเปล่านะ ตรงนั้นก็มีซากด้วย ต้องเก็บ quest ก่อน ตอนนี้เรามี quest ไม้ให้เก็บ เป็นสาขานะ แต่ว่าเป็นไม้แบบนี้ ตรงนี้ซากอะไรวะนะ ซากจระเข้เหรอ โห น่าจะเป็นจระเข้วัยรุ่นนะเนี่ย มันน่าจะขึ้นไปทำ quest อะ แล้วก็โดนล่า <laughs> แล้วก็มาตายตรงนี้ ถ้างั้นเราก็กินให้อิ่มกันเลย จะได้ไปทำ quest กัน ไอตัวนั้นไปไหนละ โอเค ถ้างั้นเราก็มาทำ quest อยู่ตรงนี้กันเลยดีกว่า ผมก็จะฟาร์มให้เดสเพโตมันเต็มนะ คือผมชอบมาทำ quest แถวนี้มากเลย ถึงแม้ว่ามันจะอันตรายก็ตามนะ คือผมไม่ชอบไปทำ quest ที่อื่นที่มันเงียบๆ มันดูเหงานะ ก็เลยชอบมาทำแถวนี้ เพราะว่ามันจะมีตัววิ่งผ่านมาแถวนี้ แล้วก็มาเล่นแถวนี้ด้วย เราก็จะเห็นตัวอะไรสักตัวอยู่ เราก็จะไม่เหงาสักเท่าไหร่อะนะ เฮ้ย ตรงนั้นมี ซูโคด้วย เหมือนจะมาทำ quest เหมือนกันนะ น่าจะเป็นตัววัยรุ่นนี่หว่า ยังเด็กอยู่เลย เฮ้ย มีสองตัว เราจะล่ามันได้เปล่า มันดำน้ำแล้ว มีตัวอะไรอีกวะเนี่ย ข้างหลังเราเหมือนจะ มีตัวมาว่ะ ตอนนี้ผมทำ quest ไอ้เรดวิดนะ ให้ทำ quest เรดวิด ต้องไปหาเรดวิดเก็บก่อน เอาแถวนี้ไม่มีแล้วเรดวิด เกลี้ยงเลย ต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ เฮ้ย ตรงนี้มีอัลลิมัส เอ้า มาเปิดเราเฉยเลย อะไรวะ จะสู้เหรอเนี่ย เฮ้ย แหมมันล่ามั่วสู้อะ พวกเองมันล่าผิดคนละมั้ง ล่าใครไม่ล่ามาล่าผม <laughs> ยังไงเซียโต น่าจะเป็นของพวกอัลลิมัสเหมือนกันนะ น่าจะเป็นเพื่อนมันอ่ะ มันตามผมมาด้วย แต่ว่าผม ไม่อยากจะสู้สักเท่าไหร่นะ คือสู้มาเยอะละ ผมว่าจะไปฟาร์มให้เดเพโตมันโตเต็มอ่ะ แต่กำลังฟาร์มก็โดนแล้ว เอา มันตามมาอยู่นะ ไม่รู้มันจะมาตามตลอดไหมนะ ผมต้องไปเก็บ quest อ่ะ เดี๋ยวจะต้องได้มาสู้กับพวกมันนะ ยังไงมันจะล่าหรือว่า จะพอแค่นี้มั้ยนะ เดี๋ยวไปเก็บ quest ตรงนี้ก่อน เอา ตามมาตลอดจะเอาอ่ะ มาจะเอาเราก็จัดให้ มาดิ ถึงตามมาตลอดนะเซโตเนี่ย เอาเปิดแล้ว มาดิ เฮ้ยมันมาสองตัวเอาดิมัสมาแล้วอ่ะ เอาดิสองตัวก็ไม่กลัวนะ จะสั่งสอนพวกมันให้หน่อย เอา ยังไงอะ มาดิโอริมัสเหรอ อุ้ย เอาไม่โดน มันก็กัดเราไม่โดนด้วย <laughs> โอเดเซโตนี่มันดุจังวะ สองลุมหนึ่งอะ มาดิ ต้องกัดลงหน้าถึงจะโดน มาดิ ใครห้าวต้องจัดให้มัน รู้ว่ามันเล่นผิดตัวละ มาดิ โอริมัส ยังไงวะเซโตเนี่ย เอาดิวะ ดุเหรอเซโตดุ โดนไป เจ็บอยู่นะ หัก สวย มึงไม่รอดแล้วมึงเซโต เรียบร้อย บังอาจมาเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับผมก็ต้อง เจอกับชะตากรรมอย่างนี้นะครับ เซโตตายไปหนึ่งอะยังไม่กลัวนะ เอาริมัส เอาเฮ้ยเป็ดม้าเป็ดม้า เฮ้ยอยา ไม่นะไม่ โห ผมเกือบตายเลือดไม่มีเลย โอ้โหเวนะโอริมัสมาด้วย มันมาซ้ำผม โอ้ไม่นะ มันจะมาซ้ำผม โอ้ยเวเนย สู้ผมไม่ไหวแล้วเอาเป็ดมา ไม่รู้ว่าเป็ดพวกมันหรือเปล่านะ แต่น่าจะเป็นเป็ดพวกมันอ่ะอยู่ๆก็มาตบผมเลยอ่ะ โอ้โห สู้ไม่ไหวแล้วเอาตัวใหญ่มาฆ่าเราไม่ได้ไม่ได้ <laughs> นี่เล่นไปเล่นแถวนั้นมันโหดจริงๆวะนะ <laughs> แป๊บเดียวก็ตายแล้วฮะ